สวัสดีครับ พบกับผมราชันพาเที่ยวเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม
One one two หนึ่งสองหนึ่งสอง
วันนี้ผมก็อยู่ที่งานมหกรรม ประกวดโคเนื้อศรีสะเกษนะครับ ที่ วิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษนะครับผม
ทดสอบทดสอบทดสอบ one one two
พามาชมงัวงัวงามนะครับมีงัวตัวไหนนะครับผม
one two one one two หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
มาชมพอพันธุ์กันนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็ค test one
อันนี้บิ๊กแบร์วะครับเนี่ย
test one test หนึ่งสองสามสี่
เป็นบิ๊กแบร์
เช็ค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 หนึ่งสองสามสี่เช็ค
มีใหญ่เนาะอันนี้
เช็คเช็ค one
งัวของฟาร์มไหนครับ
one two one two
ของเอจี
one
อ๋อ ของงัวเอจีนะครับ พอพันธุ์ ของค่ายฟาร์มเอจีนะครับผม
เช็ค
เจ้าบิ๊กแบร์หรือว่าหมีใหญ่นะครับ
Test one two หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวจริงคนก็ใหญ่อยู่นะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
แข้งขาใหญ่ดีนะครับ งัวจักปีครับ งัวสามปีกว่า อืม หนอกก็ใหญ่ครับ สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยหกสิบกว่าปะเกือบร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าโอ้ โอ้สูงสูง อืม ครับผมพันตัวต่อไปนะครับ นี่
ขออนุญาต
ก็ดูบาลอนครับผม
อีกครั้งครับสำหรับ ที่นำโคลูกผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปลูกผสมบ้าน
บาลอน
มาถึงบริเวณงานแล้วและยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อสมัครเข้าประกวดแข่งขันก็ขอมาลงทะเบียนเพื่อสมัครเข้าประกวดแข่งขันได้เวลานี้ครับ
เจ้า
มันปิดสมัครแล้วนะครับวันนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับท่านเจ้าของโคที่นำโคมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับขอให้ท่านมาลงทะเบียนเพื่อประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับก็
ขา
เป็นกองบริการทางด้านข้างเวทีการประกวดแห่งครับ
เจ้าบาลอนนะครับ ของ
ครับแล้วก็ในส่วนของ
บาลอนกับของค่ายเอจีกันบ่ครับ
ท่านผู้ชมนะครับทุกท่าน
อ๋อ
นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับที่สนามกลางการประกวดแห่งนี้เราจะทำการประกวด
ว่า ห้าปีแล้วครับเนาะ ห้าปีกว่า แข้งขาไงครับหนอกกันไงนะครับ
โคลูกผสมลำและลูกผสมสายเลือดยุโรป
ไข่หำดึงดำดีนะครับผม
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่มาร่วม
อ่านำเชื่อ
นะครับวันนี้นะครับมาชมนะครับมาดูครับว่า
เพื่อทดนำเชื่อของเจ้าบาลอนครับ
วัว
ละ
บ้านเรานะครับภูเก็ตบ้านเราพัฒนากันไปถึงไหนแล้วนะครับโคจะได้ที่น่าสนใจนะครับมาชมกันได้ครับก็เป็น
อ๋อ หา อืม
ที่สำคัญครับที่สนามการประกวดนะครับก็มีพัดลมครับที่ให้บริการท่านครับเข้ามาได้ระบายความร้อนกันไปได้บ้างตามสมควรเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านที่มาถึงตรงกลางแล้วครับตอนนี้ก็ท่านเวลาครับที่จะ
นี่ก็คือ เจ้าบาลอนนะครับ แล้วก็มี เจ้า บิ๊กแบร์ว่ามีใหญ่นะครับ
เดินชม บูธต่างๆนะครับว่าจะเป็นร้านค้ บูธของท่านเจ้าของโคท่านของฟาร์มที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โคหรือแม้แต่บูธที่นำนักกีฬามาจำหน่ายในงานนี้ท่านใดสนใจก็ ได้ยินดีบริการที่จะ เข้าไปพูดคุยกันนะครับในส่วนของท่านที่อยากเป็นโชว์ที่ตรงนี้ก็เป็นทั้งตัวที่ที่ปาก็
โซ
ปาท่าน ที่โยที่
โอ้จะเป็นไงผม
ท่าน
เจ้า ออติน
เรื่องการขายเรื่องและ ไม่